บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างกับนักข่าวกลุ่มหนึ่ง เขาจะนัดสังสรรค์กันทุกปีนะ
ค่ะ
ถือเป็นงานประจำปีระหว่างกัน ปีนี้ เขาจัดกันไปแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม
ที่ผ่านมา
ศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละ
อืม
เขาจัดกันที่ชั้นดาดฟ้าของคอนโดริมเจ้าพระยา
อืม
บิ๊กแจ๊สเนี่ย มีคอนโดอยู่แท่งหนึ่งสูงแปดชั้นริมเจ้าพระยาปทุมธานี โอ้ยบรรยากาศทำเลเกรดเอ
ดีมาก
บวกบวกบวก เดิมก็ทำขายในเวลาต่อมาทราบว่าบิ๊กแจ๊สก็ไปกว้านซื้อคืนจากลูกค้าตัวเอง
ไม่ขายละ
ไปกขายไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้วแล้วไปซื้อคืนมาไง
แล้วไปกว้านซื้อคืนกลับมาทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็ใช้เป็นทั้ง war room safe house
อืม แล้วก็จัดพบปะสังสรรค์
เวลาเขาจะพบปะสังสรรค์อะไรกันอย่างไรเขาจะใช้ชั้นดาดฟ้าของชั้นแปด
อ๋อ แต่ถ้า
โอเค
safe house ก็ห้องอื่นๆในตึกนั่นแหละ
เยอะแยะ
สักห้องหนึ่งหาไม่เจอหรอก อืม
ถ้าถูกโจมตี ทางบกก็จะหนีทางน้ำถูกโจมตีทางน้ำก็หนีทางบก
อืม เออ ไม่มีที่จอดฮอข้างบนใช่ไหมอืม
ดาดฟ้าจอดฮอได้
ไปได้หมดไปได้หมดอืม
ดาดฟ้าจอดฮอได้ พูดเล่น โอเคปีนี้เขาจัดกันไปแล้วล่ะเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบปรากฏว่าปรากฏว่า
ศุกร์ที่ผ่านมา ไฮไลท์
งานปีนี้ มีไฮไลท์ครับมีมีไฮไลท์มีเซอร์ไพรส์
แขกพิเศษ คนพิเศษ
เซอร์ไพรส์ก็คือมีแขกพิเศษคนพิเศษมาเยี่ยมเยือนงานสังสรรค์ระหว่างบิ๊กแจ๊สกับนักข่าว
เออ
ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นงานสังสรรค์นักข่าวทั้งๆที่รู้ว่าทั้งงานเต็มไปด้วยนักข่าวแม้กระนั้น บุคคลพิเศษบุคคลนี้ ก็ยังกล้าไปเหยียบ ยังกล้าไปเป็นแขก วี ไอ พี ของงานนั้นสุดยอดเลย
อืม นั่นคือ
ทันทีที่
กล้องเก็บภาพ
ไปเหยียบถึงงาน
อืม
ทันทีที่ไปเหยียบถึงงานก็เข้าไป กอดคอตีเข่ากับบิ๊กแจ๊สมันภาษากายมันสะท้อนถึงการยืนระยะระหว่างกัน
ระยะความสัมพันธ์ ค่ะ
ทันทีที่นักข่าว ชักกล้องขึ้นมา ปรากฏว่า บุคคลพิเศษคนนี้ก็ได้พูดเอื้อนเอ่ยเป็น เป็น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 วาทกรรมที่มีนัยยะทางการเมืองอยู่หนึ่งวาทกรรมนะ บุคคลพิเศษคนนั้นคือใครแล้วก็เอื้อนเอ่ยวาทกรรมทางการเมืองอย่างไร
ไปดูไหม
อ่ะไปชมฮะ
ดูกันเองดีกว่า เชิญค่ะ ดูภาพสื่อชัดเจนกว่า
พี่แจ๊ดยิ้มเยอะๆยิ้ม
จะโดนจะโดนเตะออกจากรัฐบาล
อ่ะอ่ะทันไหมครับถ้าไม่ทันชมอีกรอบไหม
อีกรอบนะ ฟังดีๆนะ ตอนโดนเตะโดนเตะอะไรอ่ะ
ตกลงบุคคลพิเศษ ตกลงบุคคลพิเศษก็คืออนุทินชาญวีรกูล
พี่แจ๊ดยิ้มเยอะๆยิ้ม
จะโดนจะโดนเตะออกจากรัฐบาล
เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก โอเคจะโดนเตะออกจากรัฐบาลก็เพราะคนคนนี้
เออ นี่รู้นะ
เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องในแวดวงทางการเมืองในแวดวงการเมืองเขาก็รู้
รู้นะถ้าภาพหลุดออกไป
พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ appreciate บิ๊กแจ๊ส
ค่ะ
นายกทักษิณเองก็มีความในใจกับบิ๊กแจ๊ส
พอสมควร อืมดูจากศึกเลือกตั้งนายกอบจก่อนหน้า
โอเค แต่คราวนี้อยู่ๆอยู่ๆ หัวหน้าหนูอนุทิน ชาญวีรกูลมทหนึ่งรองนายกหัวหน้าภูมิใจไทย บุกไปที่งานสังสรรค์นักข่าวไม่แคร์ไม่สน จะมีนักข่าวจะถูกถ่ายภาพ
ภาพหลุดแน่นอนอ่ะ
จะถูกถ่ายคลิปไม่ได้สนเลยไม่แคร์
อืม
ยิ้มรับกล้องยิ้มรับกล้องโอ้โหตลอดและก็เอื้อนเอ่ย
แซวล่วงหน้าด้วย
เนี่ยจะโดนเขี่ยออกจาก
เตะออกจากรัฐบาลหรือเปล่า
แต่ ออกจากรัฐบาลก็เพราะคนคนนี้นี่แหละ
เพราะคนเนี้ย
<laughs> อารมณ์ดีๆอ่ะไปดูอีกหนึ่งคลิป ดังต่อไปนี้น่าสนใจนะคลิปนี้ด้วยความเคารพอืม
ไหนดูซิ
คลิปนี้ด้วยความเคารพนะผมบอกก่อนนะคลิปนี้
ค่ะ
ความหมายของคลิป
มีนัยยะ
อ๋อ โอเค เป็นคลิปขณะที่คุณอนุทินกำลังอวยพร กำลังอวยพรกำลังอะไรต่อมีอะไรตามมารยาทสังคม ตามภาษา มิตรที่ที่จะแสดงต่อกันนะครับทีนี้กล้องก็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 สาย ไปส่องแขกในงานด้วยจะได้เห็น บุคคลพิเศษอีกจำนวนหลายคนทีเดียว
อ่ะไปดูก่อนไหม
ปรากฏว่าปรากฏว่าคุณอนุทินไม่ได้ไปคนเดียวคุณอนุทินเอาข้าราชการระดับผู้ใหญ่ระดับปลัดกระทรวงอธิบดีเกือบจะทั้งกระทรวงมหาดไทยไปร่วมงานของบิ๊กแจ๊สคืนวันนั้นด้วย
อืม มหาดไทย โอ้ อ่ะไปดูกันสิ
แล้วก็ ที่เหลือก็เป็น น้องๆที่กำลังเจริญเติบโตในหน้าที่การงานที่กรมการปกครองนะครับก็มามากันครบทีมในวันนี้ก็เพื่อมาที่จะ จะจะ รู้จักกับพี่แจ๊สนะครับก็ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็คง คง รักษา สัมพันธภาพที่ดีเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับคนเก่ง คนดีพบกันนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองความ ประโยชน์ความที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมมันก็จะบังเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับประโยชน์นั้นด้วย ก็ขอให้พี่แจ๊ส ปีใหม่นะครับครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ จงประสบแต่ความ ราบรื่นสำเร็จในการทำงาน นะครับแล้วก็มีแต่สุขภาพที่แข็งแรง มีชัยชนะเหนือ ผู้ที่ไม่หวังดีกับพี่แจ๊ส อย่างง่ายดายทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราได้ได้ มีมิตรภาพเช่นนี้ที่ดีเช่นนี้นะครับเพื่อทำประโยชน์ร่วมกันให้กับบ้านเมือง ตลอดให้มันนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับครับขอบพระคุณครับ
โอเค บิ๊กแจ๊สเป็นใครบิ๊กแจ๊สก็เป็นแค่นายกอบจจังหวัดปทุมธานี
ปทุมธานี
แต่ รองนายกมทหนึ่ง คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยเกือบจะทั้งกระทรวง
ไปร่วมงานเลี้ยง
ไปร่วมเฮฮาปาร์ตี้ด้วย มันสะท้อนอะไรมันบอกอะไร
ความสัมพันธ์
ว่ากันที่จริง คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ควรจะเป็นคุณทักษิณ
อืม
ไม่ควรจะเป็นคุณอนุทิน
ค่ะ
ว่ากันที่จริงการยืนระยะใกล้ชิดอย่างนี้มันควรจะเป็นภาพระหว่าง ทีม บิ๊กแจ๊สกับทีมของพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย แต่มันไม่ใช่
ไอ้ที่มันไม่ใช่เนี่ย บางทีคุณทักษิณก็ต้อง กลับไปนั่งทบทวนนะ
อืม
และ บางทีคุณทักษิณก็น่าจะย้อนกลับไปถามน้องสาวของคุณทักษิณก็คือคุณแดงถามคุณแดง สถานการณ์มันเลยเถิดเตลิดเปิดเปิงมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อืม มาไกลละ
คุณแดงเยาวภาก็ควรตอบสักนิดหนึ่ง
มาไกลละ
เอากันแค่นี้นะ
พอละ
พอนะ
พักก่อนไหม
จบนะ